สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องหนูดีแซ่บเวอร์เนี่ย ก็จะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกนะคะ ซึ่งคือ EP กำเนิดทศกัณฐ์นั่นเอง ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วน้องหนูดีพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ น้องหนูดีจะมาเล่าเรื่องต้นกำเนิดของทศกัณฐ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องหนูดีจะเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อจักรวาลได้แบ่งเป็น3โลก นั่นก็คือโลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ เรื่องเนี่ยก็มียักษ์ต่ำต้อยตนหนึ่งนะคะ ชื่อว่านนทกนะคะ ก็ได้ทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาทุกองค์ที่จะไปเข้าเฝ้าพระอิศวรนะคะ ซึ่งก็โดนเทวดาเนี่ยกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเลยค่ะ ดึง เส้นผมบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผม หัว ของนนทกเนี่ยก็ได้ล้านไปหมดเลยค่ะ ซึ่งนนทกนะคะ ก็ไป ลูบๆไปนะคะ ตอนเวลาว่างก็เลยว่าเฮ้ย ผมฉัน หัวล้านหรือเปล่า ก็เลยไปที่ป่าแห่งหนึ่งในสวรรค์นะคะ ก็ไปดูที่ก็ไปจ้องเงาที่น้ำนะคะ ก็เห็นว่า หัว ก็เห็นว่าหัวล้านหัวโล้นเลยนะคะ ไม่เหลือผมสักเส้นเดียวเลย ก็ทำการแบบ ก็โกรธน้อยใจกับเทวดาพวกนั้นบ้าง เลยไปเข้าเฝ้าพระอิศวรนะคะ ก็เลยบอกว่าข้าขอ อาวุธป้องกันตัวหน่อยนะคะ ซึ่ง พระอิศวรก็แนะนำว่าเจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ มวยชีวิตให้ ชี้ใครไปแล้วที่ตายเอาไหม แล้วนนทกก็บอกว่าเอานะคะ แล้ว พระอิศวรเนี่ยก็เลยบอกว่า ถ้าเจ้าจะเอาข้าก็ จะมอบให้ เพราะว่า นนทกเนี่ยเขาทำงานดีมากเลยนะคะ เขาแบบล้างเท้าสะอาดจนพระอิศวรเนี่ยชมเชยและยกย่องให้นนทกนะคะ แต่ พระอิศวรเนี่ยไม่รู้ว่านนทกเนี่ยได้โดนเทวดาพวกนั้นกลั่นแกล้งนะคะ จนมีวันวันหนึ่งที่ เทวดาคนแกล้งนั้นก็ไปตบหัว นนทกเนี่ยก็ได้ชี้นิ้วเพชรไปนะคะจนเทวดาเนี่ยได้ตายไปทีละคนทีละคนทีละคน จนวันหนึ่งตายกันไปหมดเลยนะคะตายกันไปหมดสวรรค์เลยไม่เหลือแค่องค์เดียวแค่ พระนารายณ์กับพระอิศวรที่รอดชีวิตนะคะ ซึ่ง พระอิศวรเนี่ยก็บอกว่าพระนารายณ์เจ้าเนี่ยแปลงกายไปเป็นนางรำเพื่อ ปราบนนทกหน่อยได้ไหมพระนารายณ์เนี่ยก็เลยไปปราบนนทกก็ ไปร่ายรำนะคะซึ่งนนทกเห็นแล้วเนี่ยก็แบบหลงรักมากเลยนะคะก็เลยอยากได้จะมาเป็นแฟนก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดฉันน่ะอยากได้เธอเป็นแฟนน่ะฉันน่ะจะต้องทำยังไง พระนารายณ์ที่อยู่ในร่าง นางรำนะคะก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดเจ้าเนี่ยอยากมาเป็นแฟนข้าเจ้าต้องร่ายรำให้เหมือนข้าซะก่อนพอร่ายรำไปดีๆจนนนทกเผลอนะคะ ก็มีท่าหนึ่งนะคะที่นิ้วเพชรเนี่ยไปโดนที่ขาของที่ชี้ไปที่ขาของนนทกทำให้ขานนทก หักขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะซึ่งก่อนที่นนทกจะพยุงตัวขึ้นนะคะ พระนารายณ์เนี่ยก็ได้ไปซึ่งอยู่ในร่างนางรำนะคะก็ได้ไปเหยียบอก ของนนทกไว้นะคะ และ ก็ได้แปลงกลายเป็นพระนารายณ์นะคะซึ่ง นนทกเนี่ยก็บอกว่าข้ามีแค่2มือและเจ้าอะมีตั้ง4มือ ใครจะไปสู้เจ้าได้ล่ะ แล้ว พระนารายณ์ก็บอกว่าหากชาติหน้ามีจริงเนี่ยก็ขอให้นนทกเนี่ยไปเกิดเป็นยักษ์10หน้า20มือซ้ายขวา แล้ว เหาะเหินบนอากาศได้และตัวเราเนี่ยจะไปเกิดเป็นมนุษย์2แขนนะคะเพื่อไปสู้กับเจ้าเอง แล้วจากนั้นนะคะก็ได้ใช้อาวุธ3ยอดตัดหัวนนทกนะคะซึ่งพอตัดหัวนนทกเนี่ย จิตของนนทกเนี่ยก็ได้มาเกิดทันทีทันใดนะคะกลายเป็นท้าวทศกัณฐ์พญายักษ์แห่งเมืองลงกาเลยค่ะซึ่งมีอำนาจเยอะมากเลยนะคะและมีพลังที่จะสามารถยกเขาไกรราชบนสวรรค์ได้เลยค่ะ
นี่คือต้นกำเนิด
นี่คือต้นกำเนิดของทศกัณฐ์นั่นเองค่ะแล้ว EP ต่อไปนะคะจะเป็นวงศาคณาญาติของทศกัณฐ์นั่นเองค่ะซึ่งจะมีอยู่2 EP นะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากฟังแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันจะลงคลิปให้เลยนะวันนี้ขอพักแค่นี้ก่อนนะบายบายไปแล้วเนอะไปแล้วเด้อสู่ อู้ไปและเด้อ สวัสดีจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ